อีกหนึ่งเคสครับจากโคราชครับคุณผู้ชม เป็นเรื่องราวแฟนป่วยเป็น SLE นะครับก็คือแพ้ภูมิตัวเองเนาะเกือบ10 ปีแล้วครับ ก็บอกว่าเป็นที่ลำไส้
โอ
ปวด้มากเลยโดยเฉพาะวันพระวันโกน คุณเจี๊ยบสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่
คุณเรียกเจมส์
สวัสดีคร
ะ
ใช่ไหมครับคุณเจี๊ยบสวัสดี
ับ
สวัสดีค่ะอาจารย์เจมส์พี่บ๊วยแล้วก็อาจารย์เรนนี่นะคะ
ครับ
สวัสดีค่ะ
เป็นอย่างนั้นไหมครับ คุณเจี๊ยบ
ใช่ค่ะแฟนหนูจะเจ็บโดยเฉพาะวันพระวันโกนจะเจ็บมากเลยค่ะ
คำถามของคุณเจี๊ยบคือ
หนูอยากรู้ว่าเขาเป็นโรคนี้เพราะอะไรมีทางรักษาไหมอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
เจ็บในที่
เป็นเรื่องเกี่ยวกับเวรกรรมหรือเปล่าอะไรอย่างนี้ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
เจ็บในที่นี้คือเจ็บเนื้อเจ็บตัวเจ็บท้องอะไรอย่างเงี้ยเหรอคะ
หนูขอให้เขาตอบเองได้ไหมคะ
อ่าฮะค่ะ
โอ้แฟนอยู่ด้วย แฟนคุณเจี๊ยบชื่ออะไรครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ชื่อวสินทร์ครับ
วศินนะครับโอเคคุณวศินว่าไงครับเจ็บแบบไหนครับ
มันจะเจ็บท้องยังไงดีล่ะเหมือนคนเจ็บท้องทั่วไปเหมือนกระเพาะอะครับเวลาไปหาหมอหมอก็จะบอกเป็นกระเพาะ กินยากระเพาะมา2 ปี มันไม่หายสักทีมันก็เริ่มมีเจ็บช่วงกลางดึกไปหาหมอเขาก็จะฉีดยาลดกรดให้ ไป2 รอบนะครับเจอ2
อืม
ครั้งก็เลยถามคุณหมอเขาว่าที่เป็นหมอเวรนะครับว่าผมขอเจอที่เป็นหมอเฉพาะทางได้ไหม เขาก็เลย นัดให้ แต่ก่อนที่จะได้เจอกับหมอเฉพาะทางนะก็จะมีถ่ายเป็นเลือด แล้วก็ได้ไปเจอหมอเฉพาะทางอีกทีนึงแล้วเขาก็ตรวจให้อีกที แล้วก็บอกว่าเป็น SLE แล้วทีเนี้ย ก็ได้รักษากันมาสักประมาณปีกว่าเหมือนมันดีขึ้นครับเหมือนดีขึ้น ก็เหมือนจะหายเหมือนคนปกติละ ทีนี้ผมย้ายจากห้องมาอยู่บ้าน บ้านเป็นทาวน์โฮมนะครับ ย้ายมาช่วงสักประมาณพฤศจิหรือตุลาย้ายมาพฤศจิกา พอปีใหม่ เจ็บหนักตอนนั้นคือเจ็บหนักเลยครับเข้า นอนที่โรงพยาบาล9 คืนนึงครับ
อืม
ช่วงนี้ก็ไม่หายแล้วอีกอย่างหนึ่งที่อยากรู้คือพวกที่เป็นโรคแบบนี้อย่างผมเนี่ย เป็น SLE ในลำไส้แต่มันเป็นที่รอยต่อระหว่างลำไส้เล็กและลำไส้ใหญ่ ถ้าจะตัด ก็เวลาต่อมันก็จะต่อไม่สนิทต่อไม่สมานอาจจะไส้รั่วอย่างเงี้ยครับ เป็น1 หรือ 5 ในล้านเนี่ยครับ
โอ้โห
กลุ่มคนที่เป็นแบบเนี้ย
อืม
คือเขาเป็นอะไรมาทำไมเขาถึงต้องเป็นแบบนี้
ครับ
รวมถึงตัวผมด้วยนะครับ
ครับคุณวศินครับวันนี้ผมตอบก่อนนะครับเรื่องเคสของคุณวศินเนี่ยผมว่าน่าจะเป็นเรื่องของคุณวศินโดยเฉพาะเจาะจงเพราะว่าเราแต่ละคนเนี่ยเรื่องของอะไรบางอย่างบางทีมันซับซ้อนมันอธิบายไม่ได้เพราะฉะนั้นผมขออนุญาตตอบในเคสของคุณวศินคนเดียว
ซับซ้อน
ครับผม
ไม่สรุปถึงใครนะครับ โอเคนะครับจะเลยนี้เชิญครับ
ครับ
ของคุณพระสินนี่
วศินเนี่ย
คุณวสินนะคะ สิ่งที่เล่นเห็นคือมันเป็นภาพของ การโดนคุณไสยค่ะ
เหรอ
ครับ
ใช่ค่ะคุณพระสินโดนของอะค่ะ และนี่เห็นภาพว่าเหมือนมีผีปอบวิ่งเข้าสู่ตัวคุณพระสิน
เฮ้ย
แล้วก็ไปปั่นป่วนในท้องในไส้อะค่ะทำให้แบบท้องอืดท้องเฟ้อกินอะไรไปก็เหมือนจะอ้วกจะเจียนจะถ่ายไม่ออกมันจะท้องอืดท้องอะไรอย่างเงี้ยตลอดมันจะมวนๆอยู่ในท้องอะค่ะ
ครับ
อาการแบบนี้ไหมครับคุณวศิน
ปัจจุบันก็ยังเป็นช่วงเที่ยงครับช่วงกลางวันจะเป็น
ซึ่ง
ช่วงจะ น้ำย่อยออก
คุณผู้ชมเมื่อกี้ที่คุณวศินพูดอาการเนี่ยไม่ได้มีสิ่งที่อาจารย์เรนนี่พูดเมื่อสักครู่นี้นะครับไม่แต่ว่าที่อาจารย์เรนนี่พูดอาการเป็นแบบนั้น ใช่ไหมครับคุณวศิน
เป็นตอนเที่ยง
ครับผม
แล้วก็จะมีอาการปวดเจ็บเฉพาะจุดในช่วงท้องบนท้องล่างช่วงเนี้ยค่ะ เหมือนปวดแบบ
ใช่ครับ
ปวดโอยโอยโอยในช่วงประมาณวันพระวันโกน
เฮ้ย
ถูกไหมคะ
ครับ
คือเขาโดนของค่ะพี่ สิ่งที่วิธีแก้คือ หมอไปหาแล้วเนาะส่วนที่เรนจะแนะนำก็คือให้ไปเอาน้ำมนต์เก้าวัดอะค่ะมาทานแล้วก็เอาดอกบัว
ครับ
ที่มีพระเนี่ย
พระบวชใหม่
พระบวชใหม่กำลังที่เอาไปเข้าไปอยู่ในโบสถ์แล้วอะ เอาออกมาตากแดดต้มให้ครบตากให้ครบเก้าแดดแล้วมาต้มกับน้ำมนต์
9แดดคือ9วัน
ใช่ค่ะแล้วก็สวดมหาจักรพรรดิไปด้วยนะคะวันละเก้าจบก็จะช่วยได้ค่ะ จะช่วยได้จริงๆนะลองดูดิ
ครับน้ำมนต์เก้าวัดเนี่ยผมหามาแล้วกินไปแล้ว
โอ้
แล้วผมต้องทำยังไงต่อครับแต่ดอกบัวช่วงนี้คงจะหายากครับ
ดอกบัวไม่หาไม่ยากเพราะว่าถ้าหากคือเราต้อง
เนี่ยเดี๋ยวจะมีวิสาขะเนี่ยคุณผู้ชม
ใช่ใช่เดี๋ยวจะมีบวชเยอะแยะเลย
จะมีบทวิสาขะครับวันรู้สึกน่าจะเป็นอีก2
มีบวชอะค่ะ
สัปดาห์เนี่ยครับ
เหมือนบวชพระใหม่อะค่ะหรือถ้าไม่มีบวชพระใหม่ก็เอาดอกบัวเนี่ยไปฝากหลวงพ่อไว้ในอุโบสถ
ครับ
ดอกบัวที่ไหว้พระเนาะฝากในโบสถ์เนาะ
ใช่ค่ะฝากในโบสถ์แล้วก็
อืม
ให้ครบ9 วันแล้วขอค่อยท่านลาออกมานะคะก็จะช่วยได้เหมือนกัน
อืม
อืมครับ
นะคะ
ครับก็คือเอาดอกเอาเฉพาะดอกไหมครับหรือว่าทั้งก้านทั้ง
ลองใช้สูตรนี้ดู เอาดอกอะค่ะเอาดอกมันอะก้านไม่เอาเอาดอก
คือคุณจะถวายทั้งก้านก่อนก็ได้แล้วถึงเวลาคุณเอาเฉพาะดอกไปใช้
ดึง ใช่ค่ะแล้วก็ต้องตาก
เอาเฉพาะดอกมาต้มนะครับ
เอาตากให้ครบเก้าแดดก่อนนะต้องขอเป็นเก้าแดดคำว่าเก้าแดดไม่จำเป็นต้องเป็น9
ครับ
วันเพราะหากวันไหนไม่มีแดดก็ต้องเก็บเข้าไปแล้วรอให้ครบเก้าแดด
อ๋ออาจจะเกิน9วันก็ได้ขอให้เป็น9แดด
อดทนนิดนึงใช้ได้จริงๆเพราะว่าเป็นสูตรยาของครูบาอาจารย์ท่านสื่อมาเอาไว้ช่วยคนที่โดนของหรือว่าโดนลมพัดลมเพแบบนี้ค่ะ
อ่าครับ ครับ
คุณ
ลอง
แล้วกินนี่
วศินสู้ๆ
ดู
กินยังไงครับ
ครับ
อะไรนะคะ
กินนี่กินยังไงครับคือต้มกินเช้ากินกลางวันเย็นกินกี่วันอย่างเงี้ยครับ
คือกินให้ครบเก้าวันแทนน้ำได้เลยค่ะเพราะว่าในเมื่อเราใส่น้ำมนต์อยู่แล้วเนาะ9 วัน
เหมือนเป็นชาครับชาใบบัว
ใช่ค่ะแล้วก็เติมน้ำอื่นๆใส่เพิ่มไปด้วยได้ค่ะให้สิ่งเหล่านี้เป็นหัวเชื้อแล้วก็ต้ม
อืม
นะคะช่วยได้ค่ะลองดู
อืมครับผม
แต่ต้องต้มด้วยนะ
เอามาวันละใบสองใบอ่ะ
อืม
ครับ
ต้มด้วยนะเพราะบางทีเราไม่รู้ว่าดอกบัวมายังไงเนาะเพราะเวลาเขา
อ่า
ใช่
ครับผม
เลี้ยงมันมีสารอะไรเงี้ยอันนี้
เกิด
บางทีเขาใส่ปุ๋ยเคมีอย่างเงี้ย
เกิดมีลงมีราตากไม่แห้งอะไรอย่างเงี้ยต้องระวัง
เออต้องต้มด้วยนะครับ
อืม
ครับ
แล้วเขาจะดีขึ้นใช่ไหมเรนนี่คุณวสินทร์เนาะ
ใช่ค่ะเขาจะดีขึ้นค่ะ
สู้ๆครับคุณวสินทร์ครับ
คือ คือที่เก็บนี้คือไม่เกี่ยวกับบ้านที่ย้ายเข้ามาใช่ไหมครับ
คือบ้านที่ย้ายเข้ามาเนี่ย เทวดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ท่านไม่ได้มีฤทธิ์มีแรงเท่าไหร่ หน้าที่ของคุณคือต้องทำในการไหว้นะคะแล้วก็การแผ่บุญให้ท่านเพิ่มเติมค่ะ ดังนั้นถามว่าส่งผลไหมไม่ได้เกี่ยวกับบ้านที่ย้ายมาเกี่ยวกับดวงของคุณที่ไปเจอตอไปเตะตอเตะคุณใส่เข้ามาในร่างกายเองมากกว่าค่ะ
อืม
คุณวสินทร์หัวเราะ
ครับ
แสดงว่ารู้เหรอตัวเองไปเตะตอเหรอครับ
ไม่ไม่รู้ครับ
อ๋อคือแบบอะไรมันจะเกิดขึ้นกับกูวันนี้ใช่ไหมครับ
ไม่ก่อนหน้านี้คุณพระสินเขาจะเป็นคนพูดจาไม่คิดแล้วเขาเป็นคนปากเปราะเขาเป็นคนคิดยังไงเขาพูดเลยแล้วบางทีพูดแบบเหมือนไปพาดพิงต่อสิ่งสิทธิ์ไปพาดพิงต่อสิ่งที่มองไม่เห็น
ใช่ครับ
ด้วยอาจจะเป็นวัยรุ่นอยู่อะไรเงี้ยแล้วก็มีความดื้อๆหน่อยอะไรเงี้ยค่ะของเราเนี้ยมันตามมาสักพักแล้วอือฮึ
อืม
แล้วเพิ่งมาส่งผล
เพิ่งมาส่งผล
เป็นไปได้ไหมครับคุณวสินทร์
อืมก็เป็นไปได้ครับ
โอเค
ลองดูก่อนครับว่า
ลอง
ลอง
เป็นยังไง
แก้ตาม
ดูครับ
บ้างเนาะ
นี้ดูนะคะ
คุณหมอยังรักษาเหมือนเดิมเนาะ
ครับผม
ครับเป็นกำลัง
โอเคค่ะ
สวัสดี
ใจให้
ขอให้หาย
ครับ
ครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
ครับขอบคุณครับ